ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโตโน่ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
พูดถึงเรื่องของโรคเบาหวานนะคะ ต้องบอกว่าก็เกิดจากพฤติกรรมของเราเลยนะคะ จริงๆแล้วโรคเบาหวานเนี่ยสามารถป้องกันได้
ครับ
ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนเป็นโรคเบาหวานเพราะอะไรบ้างคะ
คนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยในยุคปัจจุบันเพราะว่าอาหารที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะ โดยทำให้เนี่ยเป็น โรคหนึ่งเขาเรียกว่าเลือดข้นหนืดนะในทางการแพทย์แผนโบราณนะนะ
ค่ะ
เลือดข้นหนืดเนี่ยในทางการแพทย์แผนโบราณเราเรียกอาการนี้ว่าเสมหะกำเริบนะนึกถึงคำว่าเสมหะออกไหม
อืม ค่ะ
เสมหะมันคือแบบข้นข้นเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยอาหารที่เรากินไปทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ในที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันดันไปทำให้เสมหะในเลือดเพิ่มขึ้นเออฉะนั้นเลือดก็ไปได้ไหม
ไปไม่ได้ข้นหนืดเข้าไปใหญ่เลย
เออมันข้นหนืดเนี่ยฉะนั้นเวลาเลือดไปไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหากับอะไรบ้างหลอดเลือดใช่ไหมดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานก็เลยมีปัญหาโรคหลอดเลือดนะ
ค่ะ ความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงตามขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายก็คือโรคหัวใจหัวใจแบบไม่ไหวอะเหนื่อยนะ
ค่ะ อืม
ฉันบีบเลือดเหนียวเหนียวข้นๆแบบเนี้ยมันบีบไม่ไป
ค่ะ
เออดังนั้นแล้วเนี่ยเลยเรียกรวมๆว่า เลือดข้นหนืดจนกระทั่งเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหลอดเลือดเป็นโรคแพ็กเกจ
อ๋อ ค่ะ อืมแล้วใครที่เสี่ยงกับการเป็นโรคเบาหวานบ้างคะ
ตามมาประมาณเนี้ย อืมอืม โอเค คนที่เสี่ยงเนี่ยอันแรกก่อนก็คือคนที่ชอบกินอะไรที่เป็นเมือกเมือกมันๆนะเช่นกินข้าวเสร็จต้องกินไอติมนะชอบกินไอติมอ่ะไอติมก็จะเป็นนมนมใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลเอ่อหวานหวานใส่นมข้นอะไรว่าไปนะครับเอ่อของหวานน่ะ
ของหวาน ค่ะ
พอกินอะไรที่เป็นเมือกเมือกเนี่ยพอเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยวันนึงไม่เท่าไหร่กินเป็นปีกินทุกมื้ออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์คือเลือดข้นหนืดนะไอ้ความเลือดข้นหนืดเนี่ยก็ทำให้เกิดความน้ำตาลอ่ะมันเยอะขึ้นในร่างกายอะไรเงี้ยนะครับอีกกลุ่มนึงก็คือตรงๆเลยก็คือคนที่ชอบกินหวานๆนะเออ
ค่ะ ค่ะ อืมพวกน้ำตาลต่าง
ใช่ใช่คือจนชอบกินอาหารที่มันต้องเติมน้ำตาลเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ก็เป็นขนมหวานขนมไทยพวกนี้
ๆค่ะ
กินมากเกินไป
ติดของหวาน
ใช่ใช่ใช่นะอันนี้ไม่ยากนะรู้กันดีนะอาหารแปรรูปอาหารที่เป็นเมือกมันอะไรพวกนี้
อืม ของมันของทอดอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออ ใช่อันนี้สิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยทราบก็คือว่าคนที่เป็นเบาหวานเยอะสุดในยุคปัจจุบันนะผมว่าเกินครึ่งนะครับเกิดจากอารมณ์ฮะเออเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอ่อใช้อารมณ์เยอะๆเช่นมีความเครียดมีความตั้งใจในการงานแบบนี้ขณะที่คุณกำลังทำงานแบบนี้หลังเลิกงานคุณจะอยากกินของหวาน
ค่ะ เหมือนอยากผ่อนคลายแบบโอ้โหวันนี้ฉันแบบเผชิญกับการทำงานเยอะมากๆเลยอยากจะทำอะไรให้ตัวเองผ่อนคลายก็ไปกิน
เออ ใช่ใช่ใช่ เออ ถูกต้อง ถูกต้องก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเครียดอ่ะสมองเราอ่ะมันจะใช้พลังงานเยอะพอมันใช้พลังงานเยอะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้พลังงานเยอะแบบรวดเร็วอ่ะเราจะอยากได้พลังงานกลับคืนอย่างรวดเร็วเออดังนั้นแล้วเนี่ย ร่างกายเราจึงดูดน้ำตาลอย่างรวดเร็วหมายความว่าคุณกินเท่าเดิมแหละนะคุณอาจจะแบบโอ้ฉันหิวนะแต่ว่าฉันควบคุมเก่งฉันกินเท่าเดิมแต่ร่างกายดูดมากกว่าเดิมครับเออคือมันดูดซึมน้ำตาลมากกว่าเดิม ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีปัญหามากในยุคปัจจุบันคือว่าต่อให้คุณควบคุมอาหารระดับไหนนะ แต่ว่าคุณไม่ได้ควบคุมความเครียดเลยนะถ้าไม่ได้ควบคุมความเครียดความตั้งใจมากๆเกินไปแบบนี้ไม่ได้ควบคุมเลยนะ
อืม
คุณก็จะมีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานอยู่ดีในอนาคต
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมความเครียดด้วย
ถูกต้องเออ
อาหารการกินด้วย
ถูกต้องเอออาหารการกินนมเนยอะไรพวกนี้ต้องลดเบเกอรี่ลดแต่อย่าลืมลดความเครียดด้วย
เออ ค่ะ อ่าสำคัญนะคะ
อ่า ใช่วิธีการลดความเครียดวิธีการง่ายๆก็คือว่าทุกครั้งเวลาคุณเลิกงานคุณอย่าเพิ่งไปกินใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะ ต้องทำยังไงนะคะ
ใจเย็นคุณออกกำลังกายกัน
อ่าหาอะไรทำ
เออออกกำลังกายเช่นนะ ยืดเหยียดกันยืดเหยียดไปเดินนะไปทำโยคะอะไรว่ากันไปนะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออะไรนะเพื่อทำให้เกิดการเผาผลาญนะเผาผลาญร่างกายนะการเผาผลาญร่างกายเนี่ยมันจะทำให้เราอยากได้ไขมันเพิ่มได้นะอยากได้โปรตีนเพิ่มนะไม่ใช่อยากได้แค่น้ำตาลอ่ะนึกออกไหม
อืม ค่ะ <laughs>
ฉะนั้นแล้วอีกอันนึงคือว่าการออกกำลังกายนะหรือการยืดเหยียดเนี่ยมันจะทำให้ใช้ น้ำตาลที่ค้างอยู่ในกระแสเลือดนะ
อืมค่ะ
เวลาเราเครียดอ่ะน้ำตาลมันจะถูกสูบฉีดเข้ามาสู่ในเลือดจนกลายเป็นเบาหวานนะว่างั้นเถอะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายคือเอ้ยเอาน้ำตาลเนี้ยน้ำตาลพวกนี้เอามาใช้
อืมใช้เป็นพลังงาน
ฉะนั้น ถ้าเอาน้ำตาลพวกนี้ออกมาใช้น้ำตาลที่เข้าไปใหม่เป็นไง
ค่ะ
มันก็ไม่เยอะเกินไปมันก็พอดีพอดีอะว่าอย่างนั้นเถอะฉะนั้นหลังเลิกงานถ้าใครไม่อยากเป็นเบาหวาน
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ออกกำลังกายก่อนเออแล้วค่อยไปหาอะไรกินอะไรว่ากันไป
อ่า อืมก็เอาเข้ากับเอาออกมันก็ต้องให้มันสมดุลกัน
เออ ทำดูกันใช่ใช่ใช่วิธีการง่ายๆนะ
ค่ะในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ
อืมอืม
เรามีสมุนไพรสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานไหมคะ
อ่ามีนะครับอันแรกคืออันนี้นะครับอันนี้คืออะไรฮะอ่า
ค่ะ ขิงค่ะ
<laughs> ขิงนะขิงเนี่ยมีฤทธิ์ข้อแรกเลยทำให้เสมหะแห้งเสมหะแห้งก็คือเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะเสมหะทำให้เลือดข้นหนืดอะไรประมาณนี้ฉะนั้นนะขิงเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนใช่ไหมเวลาที่ร้อนเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยเลือดนะมันเคยวิ่งเนี่ย
ค่ะ
พอได้ความร้อนเข้าไปจากขิงนะมันจะวิ่งรูดขึ้นไปเร็วขึ้น
โอ้เลือดไหลเวียนดีขึ้น
เลือดไหลเวียนดีขึ้นใช่
อืมค่ะ
การที่เลือดไหลเวียนดีขึ้นเนี่ยไอ้ความเหนียวความข้นเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเหมือนคุณฉีดน้ำแรงๆอ่ะในห้องน้ำอ่ะมันก็จะล้างห้องน้ำได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ฉะนั้นการทานขิงเนี่ยเช่นการทานน้ำขิงประมาณสักหนึ่งแก้วต่อวันนะ ก็จะช่วยได้แต่ไม่ใช่ความเผ็ดระดับเต้าหวยนะต้องบอกก่อน
อ๋อเพราะว่าขิงก็มีความเผ็ดนะคะ
เต้า ใช่เผ็ดระดับเต้าหวยอาจจะมากเกินไปสำหรับที่เราต้องการการรักษาโรคเบาหวานฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากป้องกันหรือรักษาโรคเบาหวานเนี่ยเอาเผ็ดน้อยลงสักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องการเผ็ดขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่ต้องไปใส่น้ำตาลไม่ต้องไปใส่น้ำผึ้งอะไรนะครับก็คือน้ำขิงเนี่ยแหละนะครับพอกินอันเนี้ยประมาณสักเดือนหนึ่งคุณจะเริ่มรู้สึกได้แล้วว่าอันที่หนึ่งนะกล้ามเนื้อเริ่มกลับมานะคือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยกล้ามเนื้อจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยยืดหยุ่นอ่ะ
ค่ะ
ดูไม่ค่อยดีเวลากินขิงมันจะหิวไงใช่ไหมดังนั้นคุณกินก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็นสักครึ่งแก้วก็ได้นะครับ
อืม
กินปุ๊บหิว กระบวนการหิวคือย่อยอาหารได้ดีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ช่วยทำให้เลือดมันโฟลว์ขึ้นด้วยก็คือทั้งลดน้ำตาลทั้งดึงสารอาหารใหม่เข้าสู่ร่างกายด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
สารอาหารใหม่เนี่ยดียังไงนะ
ค่ะ
สารอาหารใหม่ที่เข้าสู่ร่างกายทำให้ร่างกายบอกว่าเอ้ามนุษย์คนนี้มีสารอาหารพอเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยน้ำตาลไม่ต้องดูดไปเยอะไม่ต้องมาเก็บไว้เยอะเพราะคนคนนี้เขาย่อยอาหารดีด้วยใช่ไหมแล้วก็เลือดไหลเวียนดีด้วยดังนั้นไม่ต้องเก็บน้ำตาลเยอะนะอันนี้คือขิงนะเขาจะช่วยได้
อืม อืม อันนี้คือเรื่องของขิง
ใช่
แต่ว่าขิงเนี่ยมันก็จะมี
อืม
หลายรูปแบบ
เออโอเค
ขิงที่สำเร็จรูป
ขิงอ่อนเนี่ย อ่าโอเค
ขิงที่เป็นผง
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องรับประทานยังไงคะ
ได้หมดไม่ซีเรียสขนาดนั้นใช่ครับผมก็คือว่า
ได้หมดเลย แต่ก็ขอแค่ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเติมเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ต้องบอกงี้เอ่อน้ำมันหอมระเหยของขิงเนี่ย มันดีมากนะน้ำมันหอมระเหยของขิงเนี่ยช่วยลดความเครียดได้ มันจะอยู่ตอนที่ขิงแก่เท่านั้นอ่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากจะได้สรรพคุณสูงสุดอ่ะผมแนะนำก็ขิงแก่ก็ดีสุด
ค่ะ ขิงแก่แล้วเอาไปต้มอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับก็คือวิธีการต้มนะสมมุติว่านี่คือขิงแก่แล้วนะนะครับนี่อาจจะยังไม่แก่เท่าไหร่แต่ถ้าขิงแก่ปุ๊บเนี่ยคุณก็มาหั่นสมมติเท่านี้นะอันนี้ฝ่ามือเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หั่นสักสามส่วน
ค่ะ
เออใช้ทีละส่วนนะครับสมมุติเราได้เอามาหนึ่งส่วนแล้วนะ
ค่ะ
ก็เอามาหั่นกับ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 นะแล้วก็ทุบหน่อยทุบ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 แล้วก็ไปต้มนะสักประมาณสิบห้านาทีอะไรเงี้ยนะครับคุณก็จะได้น้ำมาประมาณสักสามแก้วนะไอ้สามแก้วเนี้ยก็แบ่งคนอื่นเข้าไปกินบ้างนะคุณกินแก้วเดียวพอแต่อันนี้ก็โอเคแหละ
อืม อืม แล้วถ้ากินเยอะๆเป็นไรไหมคะสำหรับขิง
นะครับ มันร้อนสิใช่ไหมก็ขิงมันก็มีฤทธิ์ร้อนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ขิงเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดนะหรือคนเป็นโลหิตจางอ่ะ
ค่ะ อืม
อย่ากินเยอะมันก็ทำให้เลือดวิ่งเร็วเกินไปเวลาเลือดวิ่งเร็วเกินไปเนี่ยจะมีปัญหาคือข้อที่หนึ่งคือทำให้ไอ้เลือดมันเกาะตัวไม่ได้นะคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยยังไม่ควรกินเยอะนะครับข้อที่สองคือ คนที่เป็นโลหิตจางเนี่ยถ้าเลือดวิ่งเร็วเกินไปอ่ะสารอาหารอ่ะมันจะเข้าสู่เซลล์ได้ยากขึ้น
ถัดมาค่ะ
อันนี้อ่าทำมานะครับอันนี้คืออบเชยนะครับอบเชยเนี่ยมันจะมีกลิ่นพิเศษของเขานะครับแต่วิธีการดึงกลิ่นออกมาเนี่ยก็คือต้องขูดหน่อยอันนี้ดมอาจจะ แค่เบาๆจางๆนะครับแล้วก็อบเชยเนี่ยทำมาจากเปลือกเปลือกไม้นะอบเชยเนี่ยมีฤทธิ์หนึ่งก็คือว่าทำให้เราหิว นะทำให้เราหิวก็ดังนั้นเขามาใส่ในเป็นผงพะโล้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ความหิวจะช่วยทำให้น้ำย่อยสมบูรณ์น้ำย่อยที่สมบูรณ์กระบวนการย่อยที่สมบูรณ์เนี่ยเราจะไม่ต้องการน้ำตาลเยอะเกินไปฉะนั้นการที่ทำให้เราย่อยอาหารดีเช่นกินข้าวเช้านะกินข้าวกลางวันเป็นเวลานะข้าวเย็นไม่ได้กินเยอะเกินไปแบบนี้คือการลดน้ำตาลวิธีหนึ่งแล้วนะกินข้าวเวลาประมาณ
อืม อืม
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะฉะนั้นน้ำย่อยเราจะออกมาเยอะไงเวลานั้นน่ะแต่ถ้าเรากินมั่วมั่วแบบวันนี้กินเวลานี้พรุ่งนี้อีกเวลานึงอะไรเงี้ยมั่วหมดอ่ะน้ำย่อยมันจะงงเออ
ค่ะ ร่างกายก็งงๆนะคะ
ความงงเนี่ยจะทำให้กระบวนการย่อยไม่สมบูรณ์
<laughs> ค่ะ
ฉะนั้นเราบอกว่าเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราอยากปรับเวลากินฉะนั้นอ่ะพอเราปรับแล้วเราจะเริ่มกินข้าวเที่ยงประมาณบ่ายโมงเนี่ยคุณก็กินเนี่ย
อืม
ชาจากอบเชย
อื
ก่อนอาหารหรือชาขิงก็ได้นะครับ
ม อืมค่ะ
ก่อนอาหารเพื่ออะไรเพื่อเรียกน้ำย่อยบอก
ให้อยากอาหารนะคะ
เอออยากอาหารทำอย่างนี้สักเดือนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ให้ร่างกายชินว่าอ๋อ คุณจะย่อยอาหารเวลานี้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องกินดิก็ให้ร่างกายมันทำงานเองไม่ต้องไปใช้อบเชยตลอดเวลานะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะอบเชยช่วยได้แล้วนะ
อืม ค่ะ
ปรับเวลาของน้ำย่อยนะครับ
ค่ะ
อันที่สองข้อดีของอบเชยก็คือว่าจะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินน้อยลงคือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาคือน้ำตาลในเลือดจะเยอะมากพอน้ำตาลในเลือดเยอะมากเซลล์จะบอกว่าโอ้โหมากันเยอะเลยเออฉันรับไม่ไหวพอฉันรับไม่ไหวมันจะดื้อบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอามาเท่าไหร่ก็ไม่เอามาเท่าไหร่ก็ไม่เอาเออดังนั้นแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
ภาวะนี้เขาเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน
ค่ะ
พอเป็นนานๆครับเซลล์จะตายครับเซลล์มันจะเสียเช่นเวลาเราเดินเตะเตะโต๊ะเตะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเบาหวานเงี้ยแผลจะหายากนะ
อ๋อค่ะ
เซลล์ในสมองเนี่ยถ้าไม่ค่อยได้น้ำตาลเนี่ยนะมันจะเฉื่อยงั้นคนเป็นเบาหวานนานๆก็จะแบบเฉื่อยเบื่อเซ็งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืมค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเซลล์ดื้อน้ำตาลเผอิญว่าอบเชยเนี่ยมีฤทธิ์ทำให้ภาวะเซลล์แบบไม่ดื้อไม่ดื้อพอไม่ดื้อคืออ่ะไม่กอดอกแล้วมาน้ำตาลเข้าแล้ว
ค่ะ อ่าก็จะได้ดึงน้ำตาลไปใช
พอน้ำตาลเข้าเนี่ย เออ้ใช่ แต่สิ่งที่คุณต้องทำนะมากกว่าอบเชยก็คือคุณต้องกินอาหารด้วยสิใช่ไหม
อ๋อค่ะ
คุณก็ต้องกินอาหารที่มันแบบว่ามีอาหารที่สมบูรณ์อ่ะอาหารหลากหลายสมบูรณ์เซลล์ก็จะเออนอกจากน้ำตาลแล้วก็ได้สารอาหารอื่นๆนะ
โปรตีนไขมันอะไรที่มีประโยชน์
อ่าว่ากันไป ถูกต้องถูกต้อง
ก็ต้องเติมเข้าไป
ถูกต้องฉะนั้นพอคุณเติมอาหารหลากหลายแบบที่คุณต้นอ้อว่าแล้วเนี่ยเอ่อกินข้าวเป็นเวลามันก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
เลือดก็ดีน้ำตาลในเลือดก็น้อยลงกระบวนการย่อยก็ดีกินข้าวเป็นเวลาคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยอาการที่อาการเบาหวานเช่นมือชาเท้าชาง่วงนอนอ่อนเพลียกล้ามเนื้อหายไปมันก็ค่อยๆหายไปทีละเรื่อง
อ
นึกออกไหมื ก็ค่อยๆดีขึ้นทีละเรื่องทีละเรื่องคราวนี้คุณก็ตรวจดิตรวจกับที่โรงพยาบาลทุกๆหกเดือนอะไรก็ว่าไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ดีขึ้นขอลดยาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
ม ค่ะอ่า อ่ามันก็จะทำให้
อืม
การกินยาของเราน้อยลงไปด้วย
ๆน้อยลงไปเรื่อยๆถูกต้องครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนัทที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ